โอเคก็วันนี้ผมก็จะมาสอนลง modgta san แบบนารูโตะ เรามีตัวนี้ก่อนเลย ต้องโหลดในช่องนี้ ฮ่ากูเผ็ด หกโมงเช้าพระมากูยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น มาบีนะ <laughs> ไอสัตว์ก็จริงอ่ะ วันนี้บีได้เมื่อคอรอบสอง
เดี๋ยวกูนอนมุ้งกู
ไม่เอา
กู
ไม่เอา
นอนมุ้งมึง
ขอแค่เรา
ไม่เอา
ไม่อ่ะ
นอนคนเดียวก็ได้
ผมเราสามารถ teleport ไปได้นะครับผม
กูอ่ะ
อ่า นี่นะครับมี map อุจิฮะ
ขอแค่เรา
นอนก็ตาไม่มึง
มองเห็นอะไรหลายๆอย่างก็พอนะครับใช่ไหมนี่
โอ้ มันยิ่งโกนเลย
ลองกดคาถาดิ อันนี้ยังไม่รู้นะครับว่ามันมันเป็นคาถาอะไรนะฮะ
นี่นะ กดจากช่องนี้นะ
เดี๋ยวเรามาดูอันแล้วกันนะครับ
นี่
Generally Ball อะไรวะเนี่ย
ใส่ผ้าเอา
คืออะไรวะ
มึงต้องเอาหมอนมานอนปะเนี่ย
อุ้ย
เออเอามาเลยหมอนหนุนน่ะ
โอ้มันปาได้ด้วย
ที่ดาวน์โหลด
แม่ แล้วไอ้นี่ แล้ว แม่บอกกับ อันนี้อย่างนี้พ่อเพชรอย่างนะ แม่บอกว่าพ่อเพชรจัง จุดบอกอย่าง อ๋อ บอกอย่างโน้เทพ
หลุดหาแม่ไม่ไงล่ะเหี้ย แล้วก็ตัดภาพก่อน
แต่ได้ไม่ต้องทรมาน
แล้วก็นี่นะ ข้างบนมันจะมีไฟล์แล้วก็คัดลอกคอมเดอะร็อกสตาร์เกมนะ
ไม่ไปตั้งนานแล้วไม่ใช่
แล้วก็ไปวางที่ Android Data วางเลย
ไม่ไปตั้งแต่วันพระแล้วนะ
เมื่อวางเสร็จนะครับให้เรานะกดเข้าไป ไปดู นี่ คัดลอก แล้วก็ไปวาง Android เข้าเกมเล่นได้เลย บาย